เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็ต้องขอสวัสดีชาวผักจิ้มนมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาหาแร่ชื่ออะไรนะ Trishiraite ใช่ไหม <laughs> เรียกไม่ถูกผมว่าน่าจะใช่แหละ Trishiraite ซึ่งเจ้าแร่เนี้ยมันมีมานานแล้วนะครับเพื่อนๆมีมาตั้งแต่สมัยที่ซูเมรุเข้ามาใหม่ๆเลยนะแต่ว่าตัวละครที่จะใช้เนี่ยยังไม่มีใครใช้นะครับก็จะมีน้อง Sethos ที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะซึ่งน้อง Sethos เนี่ยก็จะใช้ทั้งหมด168 อันนะครับผมและเจ้าแร่นี้จะใช้เวลาในการเกิดใหม่ 48 ชั่วโมงหลังจากที่เราเก็บไปแล้วนะครับเจ้าแร่เนี่ยจะอยู่ในใต้ดินซะส่วนใหญ่นะในพื้นที่ที่เราจะเข้าไปเก็บกันเนี่ยเราจะต้องทำ quest พื้นที่สำหรับมือใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวบางส่วนเนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้วยว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนนะครับเป็นบางส่วนนะทีนี้หัวข้อสำคัญนะครับไอ้เจ้าแร่เนี่ยเวลาที่เราเก็บเนี่ยมันจะมีบางจุดจะได้1อันบางจุดก็จะได้ถึง2อันนะครับผมถ้าใครดวงดีก็จะได้2อันแล้วก็จะได้เยอะนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมเฉลี่ยมาให้1ครั้งนะครับในการวิ่งเก็บของผมเนี่ยจะได้อยู่ที่68 อันต่อ1รอบนะครับถ้าใครดวงดีก็จะได้มากกว่านั่นเองนะครับผมก่อนเราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็ฝากกดแชร์สักนิดนึงเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับคลิปบางคลิปยอดดูเยอะแต่ว่ายอดไลค์น้อยมากกดให้เขานิดนึงนะนิดเดียวห้ามกด2ทีนะและนี่ก็จะเป็นแผนที่คร่าวๆนะครับผมก่อนที่เราจะไปเริ่มแต่ละช่วงเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนกดพอสคลิปแล้วก็ดูแนวทางการวิ่งนะครับแล้วค่อยวิ่งนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะเรามาถึงเรื่องทีมแนะนำนะครับทีมแนะนำเนี่ยเพื่อนๆก็จัดทีมเป็น2ลมได้เลยนะแต่ว่าวันนี้ผมมีตัววิ่งอยู่3ตัวเลยนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูว่าในคลิปนี้ไอตัววิ่งของผมอ่ะมันจะทำงานได้ดีแค่ไหนถ้าเพื่อนๆไม่มีจงลีเพื่อนๆไม่มีเลเซอร์ก็เอาเป็นตัวดาบใหญ่อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้เลเซอร์นะเจ้าเลเซอร์เนี่ยเป็นตัวที่ขุดแร่ได้ดีไม่แพ้จงลีเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเลยเนี่ยก็ดาบใหญ่อะไรก็ได้จัดไปนี่ก็จะเป็นแผนที่คร่าวๆนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ จุดแรกนะให้เพื่อนๆวาร์ปมายังบริเวณตรงนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆมาถึงเนี่ยเรากลับหลังหันเราก็เจอเลยแล้วเราก็ใช้เลเซอร์ skill E แบบนี้ บางอันก็จะมี2อันบางอันก็จะมี1อัน ต้องสุ่มดวงเอานะครับ อ่ะเรามาจุดที่2แล้ว เรียบร้อย แล้วเราก็วิ่งกลับไป ตรงนี้วิ่งไกลนิดหนึ่งนะครับ นี่อยู่ทางนี้เพื่อนๆเห็นยัง ไปทางทิศตะวันตกนะครับ บึ้ม อันนี้1อัน แล้วเราก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะ วิ่งไปยาวๆเลยตรงนี้จะมี2อันนะครับ ยืนระหว่างกลางแล้วเราก็บึ้มได้เลย ทีนี้จุดถัดไปเราจะมาเริ่มกันที่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆวาร์ปมายังบริเวณนี้นะเมื่อเราวาร์ปมาถึงนะครับให้เพื่อนๆหันหน้าไปทางทิศใต้ แล้วก็วิ่งไปเลยครับ ตรงนี้มันจะมีบั๊กวิ่งติดด้วยนะ นี่เราจะเจอน้องฮิลิเชอร์ตัวนี้นะครับมันขุดอยู่นะ แล้วก็ไปได้เลย
痛がっちゃいない。
ตรงนี้ผมได้แค่2อันนะแล้วเราก็วิ่งต่อเข้าไปในนี้นะครับ อ้อมไปนิดนึงแล้วก็โหน เนี่ยเราก็จะเจอแล้วอยู่ข้างหน้านี้1จุด ตรงนี้นะ ทีนี้ให้เพื่อนๆวาร์ปมาที่เดิมนะครับแล้วเราก็กระโดดลงไปนะตรงนี้จะมีอยู่ข้างหน้า1จุดนะครับ จุดถัดไปเราจะมาเริ่มกันอย่างด้านในแล้วนะให้เพื่อนๆวาร์ปไปยังบริเวณนี้ครับผมจะขอไปทางทิศตะวันออกก่อนนะครับทางนี้นะ อีกทางหนึ่งเดี๋ยวเผื่อไว้ว่าใครยังไม่เคยไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางเข้าด้วย พอเราโหนเสร็จปุ๊บให้มองมาทางทิศเหนือนะจะอยู่ตรงนี้1อัน โอ้ตรงนี้ได้2อันนะ แล้วเราก็หันไปทางทิศตะวันออกนะครับโหนไปตรงนี้มี1อันนะ1อัน ตรงนี้มี2อัน อุ้ย เมื่อเสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆวิ่งต่อ หันไปทางทิศตะวันออกนะครับวิ่งไปเรื่อยๆเลย นี่เราก็ถึงแล้วจะอยู่ตรงด้านซ้ายนี้นะครับ ตรงนี้มี3อันนะ บึ้มเข้าไป ทีนี้ให้เพื่อนๆวาร์ปกลับมาอย่างที่เดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางเข้าทางนี้ด้วยนะเมื่อมาถึงเพื่อนๆกลับหลังหันได้เลย แล้วเราก็ปีนขึ้นไป เราก็เจอละ1มีอีกนะ2 3ตรงนี้จะมี2อันนะ บึ้มไปเลย ทีนี้เมื่อเก็บตรงนี้เสร็จสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้าวาร์ปให้เพื่อนวิ่งมา นี่ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ถ้าใครที่มีวาร์ปอยู่แล้วให้เพื่อนวาร์ปมายังบริเวณตรงนี้นะครับเราจะเริ่มกันตรงนี้นะเมื่อเพื่อนๆมาถึงให้เพื่อนกลับหลังก่อนนะเข้ามายังประตูนี้ เราจะต้องโหนทวันนะครับตรงนี้
急がなくてもいいのよ。
มันจะอยู่ข้างบนนิดนึงโหนทวันไปแล้วก็โหนอันนี้ อ่ะนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเลเซอร์มาบึ้มได้เลย เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆกลับหลังหันโหนไป ทางทิศตะวันตก แล้วก็วิ่งเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วตรงนี้เราก็จะเจอแล้ว1อันอยู่ข้างหน้าเลย แล้วเพื่อนๆก็ไปทางนี้ แล้วก็มากระโดดตรงนี้นะครับ แล้วก็โหนไปเลย ชึบตรงนี้จะมี2อันนะ แล้วก็อยู่ตรงนี้อีก1อันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเราจะเจออีก1อันนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆวาร์ปกลับมานะครับยังบริเวณเดิมนะเมื่อเราวาร์ปกลับมาแล้วนะครับให้กระโดดมาตรงกลางแล้วเราก็ วิ่งไปข้างบนทางทิศเหนือนะครับ ตรงนี้เมื่อเราเข้ามาเราก็จะเจอละ1อัน ตรงนี้จะใช้ตัววิ่งไม่ได้นะครับมันจะติดนะพื้นมันบั๊ก แล้วผมทำให้ดู เนี่ยมันจะติด จะเสียเวลานิดนึง <laughs> แล้วเราก็เข้ามาในนี้กระโดดลงไปได้เลย ชึบแล้วเราก็ออกไปทางนี้นะ อ่ะเมื่อเราเข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับให้เพื่อนไปทางขวา นี่จะเจอแล้ว ตรงนี้1อัน แล้วก็เข้าไปข้างในอีก1อันนะ ทีนี้ให้เพื่อนๆวับกลับมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่งนะให้เพื่อนๆหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับรอบนี้ เราก็เข้าไปได้เลย ผ่านแก๊งฮิลิเชอร์ตรงนี้ไปนะครับ
捕まえた。
เมื่อเราเข้ามาในนี้แล้วให้เพื่อนๆกระโดดลงไปข้างล่างได้เลย อ่ะจะมีอยู่ข้างหน้านี้1อันนะครับ ชึบ เราก็กลับหลังนะหันไปทางซ้าย ทีนี้ให้เพื่อนๆออกมาตรงกลาง จะได้ไม่งงนะครับตรงนี้ แล้วเพื่อนๆก็หันไปหาทางขึ้นแบบนี้ให้เจอนะแล้วเราก็ไปได้เลยมันจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ปีนขึ้นไป แล้วเราก็วิ่งเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราเข้ามาเราก็จะเจอแล้ว1จุด แล้วเราก็กลับหลัง อยู่ตรงนี้1จุดนะ จุดถัดไปให้เพื่อนๆวาร์ปมายังบริเวณตรงนี้นะครับเราจะวิ่งเก็บตรงนี้นะนิดเดียวเมื่อเราวาร์ปมาถึงเราก็ไปได้เลย ทางทิศตะวันออกนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนวาร์ปมายังบริเวณตรงนี้เมื่อเรามาถึงให้เรากลับหลัง ไปทางทิศตะวันตกนะครับ อันนี้จะอยู่ข้างหลังนะ นี่ข้างหลังหน้าผาตรงนี้นะครับ เมื่อเรามาถึงเราก็เก็บข้างล่างนี้ก่อนนะครับนี่จะมีตรงนี้ก่อน1อัน เมื่อเก็บเสร็จปุ๊บหันหน้าไปทางทิศใต้ตรงนี้จะมี1อันนะครับ แล้วเราก็กลับหลังหันไปทางทิศเหนือเหมือนเดิมกระโดดลงไปข้างล่างนะตรงนี้ จะมีอยู่2จุดนะครับตรงนี้ เลเซอร์น่าจะบึ้มไม่ถึงนะ บึ้ม1แล้วก็ ตีเองอีก1นะตรงนี้ จุดถัดไปให้เพื่อนวาร์ปมายังบริเวณตรงนี้นะครับเราจะวิ่งเก็บด้านหน้าก่อนแล้วเราก็เข้าไปข้างในนะครับตรงนี้วิ่งไกลนิดนึงเมื่อมาถึงให้กลับหลังไปทางทิศตะวันออกนะครับ เดี๋ยววิ่งเก็บข้างหน้าก่อนนะ อันนี้ตรงนี้ แล้วเราก็กลับเข้าไปใหม่ ตรงนี้จะมี1อันเราก็บึ้มได้เลย เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆเข้าไปข้างในได้เลยนะครับตรงนี้
急がなくてもいいのよ。
เมื่อเราเข้ามาถึงตรงนี้เราก็จะเจอและจุดแรก แล้วเราก็เข้าไปอีกนะไปทางทิศตะวันตกไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ สังเกตทางด้านขวาจะมีอยู่1อันนี้ได้2อันด้วยทีนี้ให้เพื่อนๆหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปได้เลย แล้วเราก็ลง ชึบ หลังจากที่เพื่อนลงแล้วกลับหลัง แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับตรงนี้จะงงนิดหนึ่งนะ โอเคถึงแล้ว มันตีไม่ค่อยจะโดน จุดถัดไปให้เพื่อนวาร์ปมายังบริเวณตรงนี้นะครับ เมื่อเราวาร์ปมาถึงให้เพื่อนวิ่งออกไปข้างหน้านะครับ ทางทิศตะวันออกนะ จะเจอ monster เห็ดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปได้เลย ชึบ นี่เราจะเจอที่โหนตรงนี้นะ แต่ว่าเราไม่ต้องโหนก็ได้ ถ้าเรามีตัววิ่งนะ เพราะว่าเราจะต้องเลี้ยวไปทางซ้ายนี้ นี่มันจะมีที่โหนอยู่ตรงนี้1อัน ชึบ ตรงนี้เราเก็บได้เลยอันแรก ที่2จะอยู่ตรงนี้นะ เราโหนไปได้เลย ตรงนี้จะมี3อัน สังเกตดีๆนะครับ บึ้มไม่โดน1อัน ตีเองอีก1อัน แล้วก็มาบึ้มตรงนี้ทันไหมอ่ะ พอดีเลย โอเค ทีนี้ตรงจุดนี้นะครับ ให้เพื่อนวับมายังบริเวณตรงนี้ เราจะวิ่งเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็วิ่งไปได้เลย โหนไป อันแรกที่อยู่ข้างหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็บึ้ม แล้วก็เข้าไปต่อ
眩しい日の光、鬱陶しいわね。
นี่เพื่อนมาถึงห้องนี้นะให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านขวานี้จะมีไอ้ไฟเขียวๆนี้นะ
こんなんじゃ居眠りもできないじゃない。
ให้เราเข้าไปในนี้ เราก็จะเจออีกหนึ่งจุดละ
急がなくてもいいのよ。
ตรงนี้มี2อันนะ บึ้มระหว่างกลาง ทีนี้ให้เพื่อนวาร์ปมายังบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆน่าจะมีวาร์ปกันทุกคนนะ เมื่อมาถึงเราก็กลับหลังหัน แล้วเราก็วิ่งเข้าไปในนี้นะครับ โหนไปเลย อ่ะ แล้วเราก็บินเข้าไปทางนี้
よし。
ตรงนี้จะไกลนิดนึง เพื่อนๆมาถึงตรงนี้นะ เพื่อนๆไม่ต้องโหนนะ ให้สังเกตข้างล่าง นี่จะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็มาบึ้มเลย ระหว่างกลางนิดนึง โอเค เรียบร้อย เอาละครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้นะ คลิปนี้ผมเก็บได้ 68 อันนะครับผม ถ้าใครที่ดวงดีกว่าก็จะได้มากกว่านั่นเองนะ ผมมองว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ถ้าใครที่ชอบผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วถ้าใครชอบจริงๆเนี่ย กดแชร์นิดนึง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุ๊บๆ